บุญของเราประชา พระเมตตา แห่งพ่อหลวง ข้าจาไทยได้ทั้งปวง พระสุขสุขด้วยบารมี เสด็จเยี่ยมผู้กินคำทรงใจธรรมประชาชี เกษตรผู้ดมดีด้วยคนหลวงพระทานมา น้ำลา ต้องแก้ไข ป้องกันภัยน้ำไหลบา แก้มลิงอุทกมา กับไว้ชายยามขาดแคลน ช่วยรัฐประสบภัยเสด็จไป แม้ไกลแสน เป็นสุขถูกดินแดนเพราะพ่อหลวงของคนไทย เนื่องใน วาระกาสของราชอันเกลิกไกล ถ้าทรงปกครองไทยพระบารมีจักรีวงศ์ แปดสิบสี่พระพรรษาด้วยบุญญา แห่งพระองค์ ชาติไทยอยู่ดำรงพระทบสองตาดูดี ข้าคือธรรมรัฐา ของรัฐว่า หกสิบปี เกินใคร ในชาติจะเทียบได้ ในโลกา นำไทยให้รุ่งโรจน์ชื่ออุโคตกษัตรา โครงการประทานมาหวังให้ไทยได้เย็น ทรงเป็นพ่อของลูกคอยชี้ผูกชี้ผิดเห พระได ยไทยลำเพ็ญพระองค์ช่วยบัดเป่าภัย ปวงภาพราชราชอภิวาททั่วนาย เหนือกล่าวของชาวไทยขอพระองค์ ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้า ด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าสรพัญญะคณะดาวจรัสแสงขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ส่งว่าไอ้ส่งว่าแมนตัวมันใดส่งวันใด แมนเนาะ พี่ส่ง
แมน
แมนส่งนี่เนาะ ส่งมาผู้ใด
ก็เมียเหรอ
แกนแดนอีสาน
บ้าน น้องกันบ้านน้องตีบ้านน้อง
ขอนแก่นแดนอีสาน ล้วนเบิกบานแหล่งเที่ยวชมล้วนเบิกบานแหล่งเที่ยวชม ผู้เวียงเมืองอุดร ผู้เวียงเมืองอุดม ไดโนเสาร์หลายร้อยปี ไดโนเสาร์หลายร้อยปี บึงงามน้ำธานี บึงงามน้ำธานี แก่นนครนอนสอนใจ แก่นนครนอนสอนใจ เขื่อนงามอุบลราช เขื่อนงามอุบลราช ยนต์ทิวทัศน์งามมีลายยนต์ทิวทัศน์งามมีลาย บางแสนสองไม่ร้องไห้ บางแสนสองไม่ร้องไห้ หากได้ไปเที่ยวชมดู พากายไปเที่ยวชมดู
ยาวหลาน
พัทยาสองก็มี พัทยา สองก็มี เป็นแหล่งที่ได้เชิดชู เป็นแหล่งที่ได้เชิดชู ทำข้างข้าวในทินภู ทำข้างข้าวในทินภู นามพระมาตรการตา นามพระมาตรการตา โคกสง่าหมู่บ้านหมู่ โคกสง่า หมู่บ้านหมู่ การต่อสู้หมู่โคนกา การต่อสู้หมู่โคนกา เชิญชวนพี่น้องมา เชิญชวนพี่น้องมา เที่ยวเมืองคอนอนสอนเอ๋ยเที่ยวเมืองคอนอนสอนเอ๋
เรานะซื้อมาขนาดรถวาง
ย ในเวลา สมควรแล้ว เสียงแซวแซวขออำลา ลาท่านกรรมการลาอาจารย์ทุกท่านไป
เขากินเลย
ขอบคุณที่ได้ฟัง หากขาดทางขออภัย ขอลาญาติพี่น้องโอกาสหน้าพบกันใหม่ ไตรรัตน์จงรักษา ช่วยคำชู ยามีภัย พระดีให้ของใจ ประสบภัยใจงดงาม
ที่สอง
ปัญญาขอให้เลิศให้ประเส ดเป็นละคร
ซุ้มเข้าไปเลย
คุณพระจงบันดาลให้ทุกท่านจงโชคดี
ว่าไอ้ยัง
ให้ทุกท่านจงโชคดี